อุทกภัยไม่เพียงทำให้ทรัพย์สินบ้านเรือนเสียหาย แต่ยังทำให้ชาวกรุงเทพส่วนใหญ่ต้องพลัดบ้าน พรากจากครอบครัว ผู้คนที่ไม่ยอมละทิ้งบ้านเรือน จำต้องทนอยู่กับน้ำด้วยความลำบากยากเย็น ความหวังในชีวิตแต่ละวัน คือสิ่งของบริจาคที่ไม่เพียงพอที่จะประทังชีวิต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยในชีวิตและทรัพย์สินของพสกนิกร พระองค์จึงทรงมีพระราชดำริในการสร้างปราการต้านอุทกภัยให้ชาวกรุงเทพมหานคร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ในกรุงเทพ ในหลวงได้เสด็จตรวจพื้นที่น้ำท่วม และทรงแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ด้วยพระองค์เองถึง หก ครั้ง ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก พระองค์ได้เสด็จโดยรถยนต์พระที่นั่ง ทอดพระเนตรสภาพน้ำท่วม บริเวณคลองพระยาราชมนตรี และทรงพระดำเนินลุยน้ำผ่านทุ่งนา ไปยังประตูระบายน้ำคลองพระยาราชมนตรี เป็นระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร เพื่อทรงหาวิธีบรรเทาทุกข์จากน้ำท่วม ให้ประสบนิกรของพระองค์
ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก กรุงเทพมหานครในสมัยนั้นปีนั้นมันยังอยู่กันแบบธรรมชาติธรรมชาติ ไม่มีระบบป้องกันอะไรเลย มันก็ไหลเข้ามาตามคลองต่างๆเนี่ยท่วมหมดแล้วครับ ลูกลามไปถึงมหาวิทยาลัยรามคำแหงทางด้านนู้นหมู่บ้านเสรีเต็มไปหมดคลองแสนแสบนี่ไม่เหลือหลอน้ำท่วมหมดพระองค์ท่านเสด็จออกตรวจโอ้โห ประทับเฮลิคอปเตอร์วนรอบกรุงเทพหนึ่งครั้ง <laughs> นะฮะแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังท้องที่ต่างๆด้วยรถยนต์พระที่นั่งเนี่ยทรงขับไปเองนะครับ หกครั้งนะหกครั้งไม่ซ้ำที่กันหลังจากนั้นพระองค์ท่านก็บอกว่ามันต้องทำระบบดูแลปกป้องเขตเศรษฐกิจกรุงเทพมหานครนะต้องเริ่มนะต้องเริ่มทำ เพราะไอ้เรื่องระบบนี่วางไว้แล้วคลองต่างๆที่เชื่อมแม่น้ำเจ้าพระยาทุกสายเนี่ย ทำอาคารบังคับน้ำมีบานประตูปิดเปิดคอยควบคุมปริมาณน้ำไม่ให้ไหลเข้าเข้าข้างใน แล้วก็ ที่ปากคลองต่างๆที่เชื่อมแม่น้ำเจ้าพระยาต้องมีสถานีสูบน้ำทุกแห่งถ้าไม่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปีสองหกหรือปีสองสามนะครับ ระบบการดูแลกรุงเทพมหานครที่เป็นมาตรฐานหน่อยมันก็ไม่เกิดเกิดเพราะพระองค์ท่านทรงจุดประกายทรงเร่งรัดทรงชี้ว่าต้องทำนะ
เพื่อการเร่งระบายน้ำบนพื้นที่ด้านตะวันออกของกรุงเทพให้ไหลลงสู่ทะเลอ่าวไทย กรมทางหลวงได้สนองพระราชดำริด้วยการขุดลอกคูคลองและก่อสร้างคันกั้นน้ำตั้งแต่ถนนสุขุมวิทเลียบทางหลวงสายบางพลีลาดกระบังสายสามหนึ่งหนึ่งเก้าร่มเกล้าถนนนิมิตรใหม่ถนนหทัยราษฎร์และถนนสุขาภิบาลห้าสิ้นสุดบริเวณจุดบรรจบคลองสองสายใต้กับคลองหกวาซึ่งกรมชลประทานได้ขุดอุโมงค์จากบริเวณชายทะเลอ่าวไทยลอดไปออกที่คลองสำโรงเพื่อดึงน้ำจากพื้นที่ตะวันออกให้ไหลลงสู่ทะเลด้านใต้ได้เร็วขึ้น ด้วยพระอัจฉริยภาพด้านการบริหารจัดการน้ำของในหลวงทำให้สามารถระบายน้ำออกสู่ทะเลได้ถึง สองร้อยหกสิบสาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีพสกนิกรในกรุงเทพและปริมณฑลจึงรอดพ้นจากภัยน้ำท่วมในปีต่อมาด้วยพระเมตตาซึ่งเป็นดั่งปราการต้านอุทกภัยให้ชาวกรุงเทพมหานคร
ปีสามแปดที่ผมพูดว่าอุทกภัยมากแต่ในเขตเศรษฐกิจป้องกันไม่มีปัญหานะครับน้ำไม่เข้ามาที่ปีห้าสี่ที่เข้ามาเป็นบางส่วนก็เพราะว่ามันมีความผิดพลาดเอาไม่อยู่ <laughs> แต่พื้นที่ส่วนใหญ่สีลมสาทรบางกะปิปีห้าสี่ก็ไม่เป็นไรพระองค์ท่านทรงทำทุกอย่างเพื่อคนไทยเพื่ออาณาประชาราษฎร์ ถ้าไม่ได้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราคงไม่มีหลายๆอย่างที่ ทรงวางรากฐานแก้ปัญหาไว้ให้หรอกครับ